มี
ดุอยู่เหรอ
เรื่องแบบโดรนไหม
ครับ
ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเขาบอกว่ามีโดรนบินกันเยอะแยะมีคลิปลักษณะเป็นทดลองบินโดรนกองทัพก็ตรวจสอบนะคะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นปรากฏผ่านโซเชียลกันเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์หลังหยุดยิง แต่ว่าคือตอนช่วงที่มีการยิงกันเนี่ยหรือว่ามีความวุ่นวายเนี่ยเขาสั่งห้ามโดรนขึ้นบิน
ครับ
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่ปรากฏในโซเชียลเนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์หลังหยุดยิงแล้วก็มีการสั่งห้ามเอาโดรนขึ้นในช่วงนี้ไปเรียบร้อยแล้วดูคลิปกันหน่อยนะคะ
อืม
นี่แหละคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะทหารฝั่งกัมพูชากับทีมมอนิเตอร์โดรนกำลังทดลองบินโดรนกันอยู่
ครับ
อุปกรณ์สีดำที่มีจอมอนิเตอร์ตรงนี้ก็คือเป็นการส่องปราสาทถ้าดูจากสีของตัวปราสาทดูแล้วไม่ใช่ปราสาทตาควายคล้ายกับปราสาทตาเมือนธมตอนนี้ทางการไทยก็คือล้อมรั้วไว้คือแสดงว่ามันไม่ตรงกับที่เห็นในจอไปเรียบร้อยแล้วนะคะได้ข้อสรุปก็คือข้อสรุปจากทางกองบัญชาการกองทัพไทยนี่คือการถ่ายทำ
อืมอืม
MV ของทางกัมพูชา
ครับ
ก่อนจะมีเหตุการณ์ปะทะนะทุกคนนะขอชี้แจงแถลงไขให้ข้อมูลแจ้งเพื่อทราบนะคะปัจจุบันสงครามเนี่ยเป็นรูปแบบไฮบริด
อื ม
ก็คือฝั่งตรงข้ามใช้ปฏิบัติการทางทหารปฏิบัติการข่าวสารแล้วก็เรื่องอื่นๆสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือก็คือการรู้เท่าทันสื่อนะทุกคนนะ ถ้าเห็นอะไรที่มันเป็นแบบ คลิปนี้ยังไม่เคยเห็นเลยอยากจะให้คนอื่นได้เห็นด้วยมาร่วมช่วยกันคิดวิเคราะห์เราก็โพสต์ได้นะในมุมที่ว่าขอช่วยตรวจสอบหรืออะไรหน่อยไม่ใช่ว่าไปใส่แคปชั่นเองเสร็จสรรพว่านี่คือเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วอะไรที่เราไม่รู้ไม่ทราบเราก็ออกตัวไม่รู้ไม่ทราบนี่แหละ
อืม
ก็พูดกันตรงๆ
ใช่
ได้คลิปมาไม่รู้เป็นคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับช่วยตรวจสอบหน่อยอะไรก็ว่าไปนะ
อา
เราเองก็ต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือด้วยการใช้สื่อบิดเบือนแบบนี้ตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้และงดแชร์ข่าวปลอมเห็นข่าวปลอมปุ๊บไปพิมพ์บอกหน่อยก็ได้
ครับ งดแชร์ข่าวปลอมอย่างเดียวไม่พอนะไอ้พวกเชื่อมเก่งอะ
แก๊สแพทเชื่อมโยงเงี้ยเหรอ
เชื่อมเก่งเหลือเกินต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวเหตุการณ์จากตรงนู้นตรงนี้ไปดึงมาเกี่ยวข้องโอ้โหล่ายาวสารพัดเหมือนอยู่ในสนามรบเองแบบนั้นอย่าหาทำเพราะว่านอกจากเป็นข้อมูลที่ บิดเบือนแล้วมันบิดเบี้ยวไปเลยบางอย่างเกิดอีกฟากหนึ่งบางอย่างเกิดอีกฟากหนึ่ง คอมเมนต์เอ่ย แสดงความคิดเห็นเอ่ยทุกอย่างเชื่อมกันไปหมดบางทีตั้งใจรู้เลยว่าตั้งใจทำแคปชั่นหรือว่ามีแบบป้ายแปะไว้ให้คนสงสัย ว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละน่าจะเป็นแบบนั้นแหละแล้วก็ให้คนคอมเมนต์เยอะๆเยอะๆ engagement ขึ้นมีความสุข happy อย่างที่คุณบอกนะทำเถอะครับถ้าอยากแชร์แชร์ได้แต่ถ้าคุณแชร์คุณบอกว่าฝากตรวจสอบหน่อยภาพจริงไหม
นานหรือยังเราเองอาจจะได้ข้อมูลมาทางกลุ่มไลน์ก็ไม่รู้ว่าส่งกันมากี่กลุ่มไลน์แล้วหรือว่าส่งกันมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ถ้าเราไม่สามารถตรวจสอบได้ก็ให้หน่วยงานที่ตรวจสอบได้แล้วก็คุณผู้ชมเช่นกันนะคะเชื่อถือ หน่วยงานหรือว่าสิ่งที่ออกมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เนาะ
ครับ ก็ถ้าสังเกตตอนนี้นะครับตามสถิติของการรับชมเนี่ยคนจะหันมาดูทีวีมากขึ้น ในรอบปีเลยเพราะว่าเป็นสื่อที่เชื่อถือได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณดูสถานีโทรทัศน์ที่เชื่อถือได้คุณก็จะได้บริโภคข่าวที่ถูกต้อง บอกช้าชัดชัวร์ดีกว่าไม่ต้องเร็วไม่ต้องรีบแล้วมันสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่างคุณบอกว่าสงครามเป็นแบบไฮบริด ตอนนี้เรากำลังแพ้สงครามสื่อนะครับเรากำลังมัวไปวุ่นวายกับสงครามสื่อที่เขาใส่กระสุนมาแบบเราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายคนที่อยู่ในภาวะกดดันเครียดคือตัวเราเอง
ตัวเราเอง นี่โดนกระสุนเรื่องของสื่อกันไปเรียบร้อยแล้วความเครียดสมมุติว่าเสพสื่อทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเอาแล้วมีความเครียดกดดันตัวเองนะคะเขาบอกว่าในช่วงของภาวะสงครามหรือเหตุการณ์ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจ
ครับ ครับ
เลือกได้เลือก
อืม
จะดูข่าวเช้า 7 โมงก็ดูแค่ 7 โมงนั่นแหละ
อืม
แล้ววันถัดมาดูอีกที 7 โมงก็ได้เอาแค่ช่วงเดียวในแต่ละวันไม่ต้องเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องในประเทศตกมั่งก็ได้แต่ขอให้รับรู้รับทราบแล้วก็ไม่เครียดกับมันมากเกินไปเพื่อสุขภาพจิตตัวเองนะคะ
เนาะ อย่าเอาแต่สนุกลองคิดดูว่าคนที่อยู่กรุงเทพอ่ะคนที่อยู่ไกลๆสงขลายะลาเขาดูข่าวชายแดนอ่ะอย่างคุณเปรมสุดาคุณสจีอ่านข่าวไปร้องไห้ไป เขาก็ยังเศร้าขนาดนี้แล้วคนที่อยู่ชายแดนอ่ะเขาจะขนาดไหนแล้วไปเสพข่าวมั่วๆเชื่อมโยงไปทั่วอย่างเงี้ยไม่น่ารักเลยนะครับ
ในพื้นที่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ